ดูจบคลิปนี้คุณจะเก่งเรื่อง reconcile มากขึ้นค่ะ ไม่ว่าคุณจะ reconcile bank reconcile ภาษี หรือว่าการกระทบยอดต่างๆ วันนี้เอาสูตรเด็ดๆ มาให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ครูหมวยนะคะ เป็น expert ทางด้านบัญชีและภาษี และเป็น consulting ให้กับบริษัทหลายแห่ง หลายๆ ครั้งที่พบนะคะ ไม่ว่าเป็นพนักงานบัญชี หรือผู้ประกอบการเองเรื่องของการกระทบยอดเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบ hardcore มากๆ หรือทำให้ทุกคนเนี่ยต้องกลับบ้านดึกนอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นถ้าดูคลิปนี้จบจะทำให้คุณนอนหลับเร็วขึ้น และก็สบายใจมากขึ้นค่ะ Let's go to see how we reconcile นะคะ between นะคะ G L account and tax report นะคะ ทุกๆเดือนนะคะจะต้องมีการ reconcile ระหว่างภาษี รายงานภาษีที่ออกมา กับการที่เราบันทึกบัญชีอยู่ในยอดบัญชีแยกประเภทนั่นเอง เพื่อเป็นการทำให้เกิด ensure หรือความมั่นใจได้ว่าตัวเนี้ยมันช่วยในเรื่องของรายงานที่เราจะยื่นนำส่งภาษีเนี่ยมันถูกต้องนะ หรือเรามีบันทึกบัญชีอะไรผิดหรือเปล่า หรือใส่เลขอะไรผิดไหม ทุกๆ ครั้งมันถึงต้องมีการ reconcile แล้วดูซิว่าอะไรที่สมมุติว่าตอนที่เราอะกรอกลงในบัญชีแยกประเภทเนี่ยแล้วไม่ได้ติ๊กข้อมูลหรือติ๊กอะไรให้ถูกแล้วมันไม่วิ่งไปที่รายงานภาษีขาย หรืออะไรที่วิ่งไปรายงานภาษีขายแต่คำนวณฐานผิด เออโอเค งั้นเราไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะ reconcile ยังไง Let's go to see. We will start to reconcile between tax report and G L account นะคะ If you see this video, you will know how to reconcile. If you are accountant or entrepreneur, you will get the knowledge on this video. If video if this video is okay, you can click like, click follow us. Let's go to see. ในวิดีโอนี้นะคะ เราได้รันข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้ว ระหว่างรายการที่เป็นภาษีที่เรียกว่ารายงานภาษีนะคะ ตัวนี้คือรายงานภาษีที่จะบอกว่าเออเนี่ยมันมีเลขที่วันที่นู่นนี่นั่นอะไร แต่ขออนุญาตใส่ตัวเล็กๆเอาไว้เพราะบางทีมันเป็นข้อมูลที่เราไม่จำเป็นต้องใช้เราก็ใส่ตัวใหญ่ๆก็พออันที่ต้องใช้อันตัวเล็กๆเราก็หายไปนะคะ เพราะว่าบางทีเป็นข้อมูลที่เออบางบริษัทไม่อยากให้เปิดเผยแล้วก็เอาแค่นี้พอนะคะ เป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ดูกัน และอีกอันหนึ่งก็คือ G L นั่นเองนะคะ ตัว G L เนี่ยก็คือจะเป็นรายการนะคะที่เรามีการบันทึกบัญชีเข้าไป หลักการนะคะสำหรับการเรียกเปรียบเทียบข้อมูลนะคะหนึ่งเลยเราต้องดูว่าในรายงานภาษีซื้อของเราเนี่ยมีข้อมูลที่แสดงในคอลัมน์แต่ละคอลัมน์อะเรื่องอะไรที่ refer ไปหา G L account ได้บ้าง ย้ำนะคะ เราต้องดูก่อนว่าอะไรที่ refer ไปหา G L account ได้บ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะ ตัวนี้คือรายงานภาษีซื้อนะคะ ในรายงานภาษีซื้อนะคะ สิ่งที่เราต้องดูก็คือเลขที่ voucher เลขที่ voucher หรือ document number is mean เลข document ที่เราเนี่ยบันทึกอยู่ใน G L นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูก่อนว่าอะไรที่มันปรากฏที่เราจะไปลิงก์หา G L ได้บ้างจำนวน gross value ก็คือมูลค่าของสินค้าหรือของที่เราซื้อเข้ามาและ tax นั่นเองนะคะ มูลค่าของภาษีที่มันเกิดขึ้น อันนี้คือรายงานภาษีซื้อนะ พอเปิดมาปั๊บคุณต้องรู้ก่อนว่าช่องไหนที่คุณจะเอาไปชน จากนั้นเราไปดู จี แอล กันค่ะ ในขา จี แอล นะคะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าบัญชีแยกประเภทเนี่ย ปกติถ้าคุณใช้โปรแกรมบัญชีทั่วไปเนี่ย มันก็สามารถ run report ออกมาได้เลยว่า เฉพาะบัญชีภาษีซื้อเนี่ย เรามี document number อะไรบ้าง หรือมีเอกสารอะไรบ้างที่ list อยู่ในเดือนนั้นๆ เรียกเฉพาะ period นะคะ เรียกเฉพาะเดือนนั้นๆ และในเอกสารของตัวแยกประเภทเนี่ยค่ะ มันจะโชว์เฉพาะยอดภาษีนะคะ ถ้าเรากลับไปดูที่รายงานภาษีเมื่อกี้นี้ เราก็จะเห็นสิ่งที่เหมือนกันก็คือมีเลข document number และจำนวนมูลค่าของภาษีนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็ต้องดูก่อนว่าจะใช้สูตรอะไรล่ะ สูตรถ้าเกิดเราใช้ VLOOKUP มันก็จะใช้สำหรับการที่มีข้อมูล unique number ให้วิ่งก็คือ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เช่น เลขที่ document number เบอร์หนึ่ง ในเนี้ยมีเลขเดียว กับเลขที่ document number เบอร์หนึ่งก็มีเลขเดียวอยู่ใน จี แอล account เหมือนกัน อันนี้เราใช้ VLOOKUP ก็ได้นะคะ เราจะมาใช้สูตร VLOOKUP กัน เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นข้อมูลง่ายๆ สบายๆ นะคะ นี่อันนี้เลยสูตร VLOOKUP นะคะ เราจะ VLOOKUP ระหว่าง document number ของรายงานภาษีเดือน กับเลขที่ของตัวของ จี แอล account นะคะ ดูว่าอะไรที่มันปรากฏและไม่ปรากฏนะคะ แต่สังเกตนะ จี แอล account เนี่ยมันจะเป็นเดบิตและเครดิต เราต้องสร้างช่องให้มันเป็นช่องเดียวก่อน ในเรื่องของภาษีซื้อนะคะ ตัวนี้เนาะตัวของเดบิตเนี่ย เราก็จะใส่เป็นเครื่องหมายบวกนะคะ ถ้าไม่ใช่เป็นเครดิตเราก็เป็นเครื่องหมายลบ อ่ะอย่างนี้เนาะตึ๊บตึ๊บภาษีซื้อนะคะ เปรียบเสมือนกับเป็นสินทรัพย์บริษัทอย่างหนึ่งที่จะไปขอคืนจากจากตัวของกรมสรรพากรเนอะครูก็เลยให้การเดบิตเนี่ยเหมือนสินทรัพย์ก็คือเป็นค่าบวก แล้วก็อันนี้เป็นค่าลบ อันนี้คือยอดภาษีนะคะ tax value นะคะ ทีนี้ครูสร้างขึ้นมาละ เห็นป่ะ ตอนนี้สิ่งที่มีเหมือนกันระหว่างรายงานภาษีซื้อกับ จี แอล มันคือเรื่องเดียวกันละ คือเลข document number กับตัว tax value ที่มีอยู่ในหนึ่งคอลัมน์ เช่นเดียวกัน อันนี้เลขที่กับตัวของ tax ใช่ไหมอ่า โอเค เราจะเช็คก่อนว่ามันมีข้อมูล duplicate ไหม เราคุมตรงนี้นะคะ ครูเอาหัวลงมาก่อน นี่เอาหัว toolbar ของเขาลงมาแล้วนะคะ เราอยากรู้ว่ามันมีข้อมูลเบิ้ลหรือเปล่า เราไปที่คุมคอลัมน์ O นะคะ เราไปที่ Home นะคะ เราเลือก Condition Format นะคะ แล้วเลือกคำว่า Highlight Cell Rule ลงมาที่ Duplicate Value นะคะ เนี่ย แล้วเรากดโอเค ดูนะ ดูสิ มันมี Duplicate นะ ตัวเลข Document เดียวกันเนี่ย แต่มีการเบิ้ลถึง สาม transaction นะคะ ถึง สาม transaction งั้นเราไปดูใน จี แอล ซิว่า ไอ้เจ้าเลขเนี้ย มันมีกี่บรรทัด อ่า เช่นเดียวกันนะ ครูไปดูก่อน ไม่หาไม่เจอ โอ้ my god หาไม่เจอในนี้ เนี่ยเห็นไหมไม่มีแสดงว่าเนี่ยมีของที่มีอยู่ในรายงานภาษีซื้อ แต่ไม่มีอยู่ใน จี แอล นะคะ เราก็อันดับหนึ่งหาแบบง่ายๆแบบนี้ก่อน หรือนะคะ ดูก่อนว่าไอ้เบอร์สองแปดเนี่ย net net แล้วมันกลายเป็นศูนย์หรือเปล่า มันเลยทำให้ใน จี แอล ไม่มี เพราะว่าในรายงานภาษีซื้อบางทีถ้าเราคีย์ผิดคีย์เบิลอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้รายการเนี่ยมันเบิ้ลเข้ามา แต่ว่าสุดท้ายแล้วน็อกน็อกกันเป็นศูนย์ โดยการที่เราเลือก Data ข้างบนค่ะ ใส่ฟิลเตอร์ปุ๊บ อันนี้นะบางคนนะ ลูกศิษย์ครูบางคนนะ จบเมืองนอกอะ่ะ เมืองนอกก็ไม่มีสอนนะ Data Filter Excel เนี่ย ดูไปนะ เพื่อนๆจ๋า อันเนี้ยมิ่งโคตรมีประโยชน์เลยสุดยอดอ่ะ อ่ะ นี่นะ Data Filter นะคะ ดูสิบางอันก็ไม่มีเลขเป็นเรื่องแปลกเห็นปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเช็คว่าอะไรที่มีใน จี แอล อะไรไม่มีเนาะเพื่อที่รายงานภาษีซื้อเนี้ยตอนไปยื่นกรมสรรพากรอ่ะมันจะได้ไม่ผิดไม่ผิดก็ไม่โดนปรับนะคะ แล้วก็มีเอกสารตรงตัวปึ๊บดูสิตึ๊ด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 เนี่ยสุดท้ายแล้วมันคืออะไรกัน เราก็ต้องไปดู โอ้ ตายแล้ว อันนี้มันคือ value date วันที่ ยี่สิบเอ็ด อ่า แต่ทำไมมันมาปรากฏอยู่ในรายงานของของพฤษภาคม เพราะว่าภาษีซื้อนะคะ สามารถยื่นได้ย้อนหลังเนี่ย คือหก หกเดือนของหน้าบิล เช่นสมมุติครูยืนอยู่ เดือนพฤษภาคมครูนับถอยหลังไป หก เดือนบิลนั้นก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ บางทีอ่ะเรามีการเฉลี่ยการใช้ภาษีซื้อในกรณีที่ภาษีขายเรามีน้อย เราก็เฉลี่ยการใช้ภาษีซื้อก็ได้ว่าเดือนนี้ขอใช้แค่นี้ทยอยทยอยทยอยเพื่อไม่ต้องเกิดกรณีที่ต้องขอคืนภาษีซื้อเนาะอ่า มาทีเนี้ยไอ้เลขนี้ไม่มี งั้นเราต้องมาดูกันแล้วว่าในรายการตรงเนี้ยมีอะไรที่ฝั่งนั้นไม่มีบ้างนะคะ เราก็ลอง VLOOKUP ดู ลองเคลียร์ดู อ่า เราครูก็เขียนนะคะ ครูขยายให้จะได้เห็นสูตรวิธีเขียนสูตรชัดๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนสูตรกันนะคะ เริ่มต้นที่เขียนเท่ากับ VLOOKUP ก็คือการ lookup ในแนวตั้งนะคะ look ก็คือ look มอง up ก็คือแนวตั้งนะคะ นี่แล้วก็เปิดวงเล็บค่ะ เราจะมองหาสิ่งไหน เรามองหาตัว O มองหาที่ไหน เราใส่คอมมาไปตามหา เรามองหาในชีตของ จี แอล ก็คือเรื่องของบัญชีแยกประเภท คลุมตั้งแต่คอลัมน์ J ตัวที่ตามหา แล้วคลุมไปจนถึงคอลัมน์สุดท้าย value ที่ตามหานะคะ แล้วก็คอมมานะคะ ตัวนี้ทั้งหมดมี เก้า คอลัมน์ ครูอยากครูอยากให้มันแสดงข้อมูลในในคอลัมน์ที่ เก้า นะคะ แล้วใส่ศูนย์เพราะเป็น exact match นะคะ ก็คือ totally ร้อยเปอร์เซ็นต์ match โอ้ ตายแล้วตัวนี้ก็ไม่มี นี่ดูนะ ตัวนี้ครูไปหาใน จี แอล ไม่มีเช่นเดียวกัน ครู Ctrl F นะคะ แล้วก็วาง Ctrl Find มันหมายถึงการหา เนี่ย ในนี้ก็ไม่มีเช่นเดียวกัน แปลกมากเนาะ ดึงข้อมูลผิดเดือนมาหรือเปล่า อ่ะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่แบบต้องตรวจทานดูนะคะ ปุ๊บ เนี่ย ดูสิ ไม่มีเลยสักตัวเป็นเรื่องแปลกมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องกลับไปดูตรงนี้ซิว่ามันมีตัวไหนบ้างไหมที่มันจะมี อ่า ลองดูกลุ่มตัวนี้ กลับมาหาที่คอลัมน์นี้ ตึ๊บ อ่า มีอยู่นี่ นี่ มี เห็นไหม ตึ๊บตึ๊บ ตัวนี้มี ตอนนี้ก็คงสงสัย เอ๊ะครู ไอ้เบอร์หกนี่มันก็มีนี่ แต่ทำไม value ในช่องสีส้มคอลัมน์ R มันถึงไม่ปรากฏตัว เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าตัวของสูตร VLOOKUP ที่เราเขียนเมื่อกี้นี้ ครูใส่คอลัมน์มันแค่เลขเก้านะคะ เดี๋ยวดูให้ดูสูตรนะ ให้ดูแบบชัดๆ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ครูใส่แค่ตัวของมันว่าเลขเก้า แต่จริงๆแล้วนะคะ คอลัมน์ของ จี แอล คอลัมน์ของ จี แอล นะ คอลัมน์ของ จี แอล นะ มาดูกัน นี่ คอลัมน์ของ จี แอล เขานะคะ ก็คือตั้งแต่คอลัมน์ J K L M N O P Q R S อันเนี้ยมันคือ สิบ เพราะฉะนั้นในสูตรเมื่อกี้เราจะแก้เป็น สิบ แล้วเราไปดู value กันนะคะ กลับไปที่ตรงนี้ ครูลบนะคะ แล้วครูก็ไปเปลี่ยนตัว formula ตัวนี้นะ จากสูตรเดิมที่เขียนไว้ด้านบนนี้นะคะ นี่ตัวนี้ ตึ๊ดตึ๊ด เห็นกันไหม เปลี่ยนจากเลขเก้านะคะ เป็นเลขสิบ เพราะว่ามันสิบคอลัมน์ที่เราต้องการให้เห็น ตึ้ง ตัวนี้ยังไม่มีอยู่เพราะมันหาไม่เจอถูกไหม แต่ไอตัวล่างเบอร์หกเมื่อกี้จะต้องเจอ อ่ะเนี่ยเห็นไหม มันก็มีตังทั้งที่ตรงอย่างเงี้ย ตรงกันเห็นไหมสามร้อยสิบห้า ห้าร้อยยี่สิบ เนี่ย อันนี้มีเลขโอ้เจ็ดพันห้าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมา เพราะว่ามันเป็นค่าว่าง แต่จริงๆแล้วที่มันเป็นค่าว่าง แล้วมันมีเลขตัวนี้ เพราะเรา VLOOKUP ไป พอค่าว่างตัวนี้ ค่าว่างตัวนี้ เนี่ย เราก็ต้องดูว่า เออ ไอ้ค่าว่างที่มันวิ่งหาช่องแรกเลยคือตัวไหน เนอะ อย่างเงี้ย บรรทัดแรกมันคือค่าว่าง มันก็เลยเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมาที่ตัว เจ็ดพันห้า แต่จริงๆแล้ว เจ็ดพันห้า เนี่ยไม่เอา เพราะว่ามันคือยอดยกมา นะ ลบทิ้ง ตุ้ง ตัวนี้ก็จะไม่มี อ่ะ เรียบร้อย ทีเนี้ยเรา reconcile แล้ว แล้ว reconcile อย่างนี้แล้วเราจะพบว่าอะไร เราจะพบว่าบางตัวเนี่ย จี แอล account เนี่ย ตรงเนี้ยไม่มี แต่มันวิ่งมาออกในรายงานภาษีได้ยังไง เราต้องกลับไปดูว่าตอนที่เราดึง จี แอล account ตัวนี้ค่ะ เราอาจจะดึงมาไม่ครบ เราอาจจะดึงมาเฉพาะรายการของเดือนห้าที่มีการบันทึกบัญชีเข้าไป แต่จริงๆแล้วตัวเนี้ย มันถูกหยิบมาใช้ในกรณีที่มันเป็นรายการของเดือนสาม เดือนสี่ มันเลยหาไม่เจอ เพราะฉะนั้นวิธีแก้นะคะก็คือคนที่กำลังทำ reconcile อยู่ต้องไปเอาข้อมูล จี แอล account ที่ครอบคลุมเดือนมา เพราะอย่างที่ครูบอกภาษีซื้อบางทีเราหยิบมาใช้ทีหลัง ทีนี้ จี แอล account ที่เราเอามาใช้ period เนี่ย เราเอามาใช้ครบหรือไม่นะคะ เวลาดึงเราต้องดึง value date และ document date value date หมายถึง มันเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวันที่ตาม invoice นะคะ กับ document date คือวันที่ที่เราบันทึกบัญชี อย่างอันเนี้ย data ที่ทำมาเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราได้ก็คือ ดูนะ เราจะเห็นข้อมูลที่มันเจอแล้ว ว่าเงินมันตรงกันหรือไม่นะคะ อันที่สองคือเราจะเห็นข้อมูลที่มัน over อยู่ในรายงานภาษีซื้อจะต้องตัดออกตัดทิ้งหรือเปล่าในกรณีที่ระบบที่คุณซื้อมาเนี่ย มันไม่ complete ไม่เสถียรหรือมีการบันทึกบัญชีผิดนะคะเนี่ยซึ่งเราก็ดูจาก reference type ได้ เพราะว่าปกติเนี่ยอย่างตัวเนี้ยค่าว่างไม่มี แต่ทำไมมาปรากฏตัวในนี้ เราก็ไปดูว่ามันใช่เดือนห้าไหมโอ้มันก็ใช่เดือนห้านี่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับไป verify ดูว่ารายงานภาษีซื้อตัวเนี้ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนที่เราบันทึกบัญชีเยอะแยะเลย แต่มันไม่วิ่งมาออกในรายงานเห็นไหมเยอะแยะเลย ข้อมูลที่เป็น เอ็น เอ นะคะ นี่แหละวิธีการ reconcile ข้อมูลระหว่าง จี แอล และตัวของรายงานภาษีซื้อ หลังจากที่เราเจอข้อผิดพลาด เราจะได้ไป filing หรือไปหาในระบบได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตัวไหนต้องลบทิ้ง ตัวไหนต้องแก้ไขอย่างไรบ้างนะคะ และนี้นะคะก็เป็นวิธีหาง่ายๆสำหรับอยากจะกระทบยอด เพื่อนๆก็สามารถนำสูตร VLOOKUP ที่เมื่อกี้อธิบายให้ฟังเนี่ยเอาไปใช้ได้ หรือมาดูคลิปย้อนหลังที่ครูทำมาไว้เกี่ยวกับการสอนใช้สูตร VLOOKUP สูตร if สูตร index ได้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์และทำให้เพื่อนๆนอนหลับฝันดีเพิ่มขึ้นค่ะ ด้วยรักจากใจครูหมวยค่ะ ติดตามกันไว้นะคะ คุณจะได้ความรู้ดีๆในเรื่องของบัญชี การบริหาร การทำธุรกิจ และการ reconcile ข้อมูลต่างๆ เพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้นทั้งทางด้าน work life balance แล้วก็ด้านการงานค่ะ